สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กูจะมาแนะนำละครเรื่องเว้าวอนรักทางช่องสาม ละครพีเรียดแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากบทประพันธ์ของอุมาริกา ผลงานจากค่าย Mom and Dad Entertainment นำแสดงโดยสองพระเอกหนุ่ม เด่นคุณ งามเนตร และเพ็ชร ฐกฤต ประชันบทบาทกับอแมนด้า ออบดัม ซึ่งขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรก รวมด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคับข้าง อาทิ เมนิสาชน แป้งสลันชาด ยุ้ยปัทมวัน ตั๊กแตน ชลดา ลิตาคาลิยา บิ๊กสรุต แจ๊บเพนเพชร แจ็คเฉลิมพล เบสชนิดาภา และเฟิร์สเอกพงศ์เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่พระนคร เชิญขวัญตัดสินใจหนีออกไปในคืนวันแต่งงานของเธอกับชายปอ หรือหม่อมราชวงศ์ปรเมธิวัฒน์ ที่สุชาดาแม่เลี้ยงใจร้าย วางแผนจะให้เธอแต่งงาน โดยพี่สาวต่างพ่อของเชิญขวัญอย่างวิมวิภา สงสัยว่าทำไมชายปอถึงมาแต่งงานกับเชิญขวัญ ทั้งที่ชายปอกิ๊กกักอยู่กับแวววิภาน้องสาวของเธอ แท้จริงแล้ว สุชาดาทำไปเพื่อที่จะคุบสมบัติทุกอย่างของเชิญขวัญ ที่ในเรื่องพ่อของเชิญขวัญทำพินัยกรรมยกให้เชิญขวัญก่อนที่จะเสียชีวิต แต่เรื่องราวกลับวุ่นวาย เมื่อเชิญขวัญกลับตกเป็นจำเลย ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรลงมือฆ่าชายปอ เชิญขวัญต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปไกลถึงภูพญาลอ ที่หุบเขาทางภาคเหนือ เพื่อขอความช่วยเหลือจากชเลบุตรมฤคราช พี่ชายของพลาวแสงแข เพื่อนเพียงคนเดียวของเธอที่เคยเรียนด้วยกันที่ปีนัง แต่เรื่องวุ่นวายยังไม่จบสิ้น พอเกิดการเข้าใจผิด เชิญขวัญถูกพาตัวไปที่ปางไม้ของวันเสวตของเขตขาม ไม่ใช่ปางไม้มฤคราชของชเลบุตร เชิญขวัญขอร้องให้ส่งตัวเธอไปหาชเลบุตรที่ปางไม้มฤคราช แต่ทันทีที่ได้ยินชื่อชเลบุตรมฤคราช ทำให้เขตขามเกิดอาการโกรธจนคลั่ง ยัดเยียดข้อหาว่าเชิญขวัญเป็นนางนกต่อ สายของชเลบุตรที่ส่งมาลวงความลับ และสร้างความวุ่นวายในปางไม้วันเสวต เชิญขวัญเลยรู้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ถูกกัน รุ่งเช้า เชิญขวัญเลยเดินป่าไปหาชเลบุตรเอง แต่ไปเจอหมูป่าไล่ล่าจนสลบ โชคดีที่ชเลบุตรมาพบเข้า เชิญขวัญเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชเลบุตรฟัง เขาเต็มใจช่วยเหลือเชิญขวัญ และตั้งใจจะช่วยสืบหาความจริง เรื่องที่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร เชิญขวัญประทับใจในตัวชเลบุตร ชายหนุ่มรูปงาม ผู้เป็นที่พึ่งเดียวของเธอในเวลานี้ แต่เชิญขวัญได้ยินมาว่า การที่ชเลบุตรจะช่วยสืบเรื่องคดีของเธอทำให้ชเลบุตรตกอยู่ในอันตราย เชิญขวัญจึงตัดสินใจหนีจากปางไม้ของชเลบุตร และเข้าไปในเขตปางไม้ของเขตขามอีกครั้ง และยื่นข้อเสนอ ขอเป็นเมียกำมะลอของเขตขาม เพื่อปกป้องเขตขามจากบรรดาสาวๆ โดยเฉพาะหวานใจ ลูกสาวของเจ้าหน่อเมือง เศรษฐีใหญ่แห่งภูพยาลอ ที่คอยมาวุ่นวาย เจ้ากี้เจ้าการในทุกเรื่อง แต่เขตขามไม่ได้สนใจหวานใจเลยแม้แต่น้อย เขตขามตอบตกลงข้อเสนอของเชิญขวัญ พอต้องการจับตาดูว่าเชิญขวัญเป็นนางนกต่อ หรือคนรักของชเลบุตรหรือไม่ หวานใจพยายามก่อกวนเชิญขวัญ โดยใช้สีมาลา คนในปางของเขตขามคอยกลั่นแกล้งเชิญขวัญ แต่เชิญขวัญกลับพบความผิดปกติของบัญชี และความวุ่นวายในปางไม้วันเสวต เชิญขวัญสืบรู้ว่าเป็นฝีมือของหมอคำปอง พี่ชายของสีมาลา เชิญขวัญจึงจับตาดูสีมาลา และสะกดรอยตามสีมาลาที่แอบหนีออกไปจากปางไม้บ่อยๆ จนรู้ว่าสีมาลาเป็นคนของราชาเสือดำ ที่ขายยาเสพติดและอาวุธเถื่อน สีมาลารู้ตัวคิดจะฆ่าปิดปากเชิญขวัญ แต่เขตขามเรื่องและคิดจะจัดการสีมาลา เขตขามกับแดนสวงไล่ล่าตามไป แต่กลับพบว่าสีมาลาถูกฆ่าปิดปากไปแล้ว การผจญภัยของเชิญขวัญในภูพยาลอที่เต็มไปด้วยอันตราย และยังต้องเจอกับดอกแก้ว เพื่อนสนิทของพี่สาวเขตขาม และนุชซึ่งไม่ชอบหน้าเธออีกด้วย ชีวิตของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป และสุดท้ายเขตขามหรือชเลบุตร ใครจะได้หัวใจของเชิญขวัญไปครอง ติดตามชมกันได้ในละครเรื่องเว้าวอนรัก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่อง สาม ออกอากาศตอนแรกวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย